สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ มุมมองบูรณาการนะครับคือการมองโลกตามที่มันเป็นจริงนะครับมองจากเหตุสู่ผลนะครับมองความสัมพันธ์เชื่อมโยงของเหตุปัจจัยนะที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบมีความรอบด้านและมีความยืดหยุ่น ที่สำคัญนะครับการมองผ่านมุมมองบูรณาการเนี่ยนะครับมันตั้งอยู่บนหลักการนะครับอยู่บนกฎของธรรมชาตินั่นคือกฎแห่งกรรมนะการกระทำของมนุษย์นะครับทำดีได้ดีทำไม่ดีได้ไม่ดีแล้วก็กฎไตรลักษณ์นะครับทุกสิ่งทุกอย่างย่อมเกิดมีมาแต่เหตุไม่มีอะไรเกิดขึ้นลอยๆนะครับถ้าเราต้องการจะทราบว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราต้องค้นหาย้อนกลับไปในอดีตถึงเหตุนะเพื่อเห็นผลในปัจจุบันและดูเหตุจากปัจจุบันเพื่อคาดการณ์ผลในอนาคตนะครับถ้าเราสามารถมองเห็นเหตุปัจจัยความสัมพันธ์เชื่อมโยงต่างๆผ่านมุมมองการโดยปราศจากอคตินะครับไม่อคติเพราะรักอคติเพราะชังอคติเพราะกลัวหรืออคติเพราะหลงเราจะพอจะคาดคะเนนะครับคาดการณ์อนาคตได้นะครับก็ทำให้เราสามารถนะครับที่จะนะเดินนะ อยู่อาศัยนะครับ แล้วก็ปลอดภัยนะครับจากภัยที่เกิดจากทางด้านการเมืองนะครับสังคมนะเศรษฐกิจการเงินได้นะเพราะเรามองเห็นเหตุสู่ผลนั่นเองเหตุดีผลดีเหตุไม่ดีก็ผลไม่ดีเราจะได้รู้จักนะระมัดระวังเตรียมตัวไว้นะครับนะในเพศภัยอันตรายต่างๆทั้งจากมนุษย์และไม่ใช่มนุษย์นะครับ มันการเรียนรู้นะครับและการเข้าใจโลกนะครับนะที่มีประสบการณ์โลกแบบผิดๆนะครับอันนี้น่ากลัวนะฮะ คือหลายท่านหลายคนเนี่ยนะบางคนเชื่อแบบนี้นะผมเล่าให้ฟังนะบางคนเนี่ยอายุมากๆนะครับเชื่อว่านะเราเกิดมาก่อนนะเรามีประสบการณ์ นะเพราะฉะนั้นคนที่เกิดที่หลังนะครับนะประสบการณ์น้อยนะครับนะสู้เราไม่ได้นะเราผ่านโลกมาก่อนเขาเรียกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนนะในภาษานะโบราณ นะอย่างเช่นผมอายุห้าสิบเศษเนี่ยผมอาบน้ำร้อนมาก่อนนะเด็กอายุยี่สิบ สามสิบนะเพราะฉะนั้นเชื่อผมเถอะนะ แต่ผมลืมนึกไปว่าไอ้สิ่งที่ประสบการณ์ที่ผมผ่านมาเนี่ยนะ ที่เรียนรู้ในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยนะสิ่งที่ผมเรียนรู้มาเนี่ยนะครับนะเราแล้วผมคิดว่าผมเข้าใจโลกเนี่ยมีประสบการณ์นะครับโลกมามากมายนะเพราะว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ย มันถูกหรือมันผิดนะสิ่งที่น่ากลัวคืออย่างนี้นะครับนะความหลงยึดมั่นถือมั่นนะความไม่รู้เนี่ยนะครับนะที่เรียกว่ามันมีอคติแฝงอยู่ นะเราก็ไม่รู้นะว่าตัวเองไม่รู้อะไรอันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุดนะครับในศาสนาพุทธเขาถึงเรียกว่าเป็นมิจฉาทิฏฐินะหรือความเห็นผิด นะความไม่รู้หรือเรียกว่าโมหะนะหรือเราเรียกว่าความหลงก็แล้วแต่นะก็คือเราไม่รู้นะครับว่าเราไม่รู้อะไรนะเราคิดว่าเราเกิดมาก่อนเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเราอยู่มานานในโลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้หมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ผมต้องบอกตรงนะครับว่าถ้าเราพูดกันตามหลักพุทธศาสนา นะครับ ถ้าเป็นปุถุชนนะครับผู้ยังไม่รู้ในอริยสัจสี่นะถ้าเป็นปุถุชนนะครับผู้ที่นะยังไม่สามารถนะบรรลุนะถึงโลกุตตรธรรมนะในระดับขั้นต้นเลยเนี่ยเราต้องบอกว่าเรายังไม่รู้โลกที่แท้จริงนะครับสิ่งที่เรารู้นะเราเก็บเป็นประสบการณ์มานะครับในตลอดชีวิตเราบางคนอายุไปถึงหกสิบ ปีนะครับเจ็ดสิบปีแปดสิบปีนะครับนะจนวาระสุดท้ายนะครับหมดลมหายใจไป ตราบใดที่เรายังมีความเป็นปุถุชนนะยังมีความที่ ยังไม่สามารถนะครับที่จะทำลายนะอาสวะกิเลสนะครับหรือเรียกว่าสังโยชน์นะครับเครื่องผูกจิตเนี่ย สิบประการนะครับยังไม่สามารถละทำลายได้สักข้อหนึ่งเลย นะครับยังไม่ได้บรรลุธรรมอะไรเลยนะครับเราต้องบอกว่านะประสบการณ์ที่เราผ่านมาในโลกเนี่ยนะฮะเราอาจจะเรียนรู้มีทั้งถูกมีทั้งผิด นะครับแล้วเราจะใช้ภาษิตที่บอกว่าอาบน้ำร้อนมาก่อนเนี่ยบางทีไม่ได้เลยนะครับนะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราวินิจฉัยนะตามหลักในพุทธศาสนา หลักในพุทธศาสนานะครับผู้ที่จะพึ่งพาตนเองได้เนี่ยนะครับต้องเป็นผู้ที่นะครับนะสามารถฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองนะครับให้อยู่บนวิถีทางนะที่เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับเราก็ไล่ไปนะครับเริ่มตั้งแต่อะไรเอ่ยสัมมาทิฏฐินะความเห็นถูกต้องสัมมาสังกัปปะนะครับนะความ คิดนะครับนะ ถูกต้องนะครับแล้วก็มาสัมมาอาชีวะนะครับการประกอบอาชีพถูกต้องนะครับสัมมากัมมันตะนะการกระทำทั้งหลายถูกต้องนะครับแล้วก็มาสัมมาวาจานะครับนะวาจาถูกต้องนะสัมมา วายามะนะครับความเพียรถูกต้องนะครับสัมมา สตินะครับมีสติถูกต้องแล้วก็สัมมาสมาธิเห็นไหมครับนะมีองค์แปดประการเนี้ย ถ้าเราเดินอยู่บนเส้นทางนะครับที่เรียกว่าทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการอยู่เสมอเสมอนะครับฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองนะครับทบทวนจิตใจตนเองนะว่าเดินอยู่บนเส้นทางสายกลางนี้อยู่เสมอเสมอที่ผมเล่าไปนะครับทางสายกลางไม่ใช่เรานึกขึ้นเองทางสายกลางนี้มีองค์ประกอบแปดประการนะครับที่ผมเล่านะครับสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาอาชีวะสัมมากัมมันตะสัมมาวาจาสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินะครับองค์แห่งอริยมรรคนะครับแปดประการนี้นะครับถ้าเราใช้อยู่ในวิถีชีวิตนะในจิตใจเราทุกวี่ทุกวันทุกวี่ทุกวัน นะครับเจริญสตินะครับประกอบการงานทั้งหลายทำความดีทั้งหลายนะพูดจาทั้งหลายนะครับแล้วก็ทำความเห็นให้ถูกต้อง เห็นในอริยสัจสี่นะบุคคลบุคคลใดที่สามารถเห็นในอริยสัจสี่ นะครับแม้แต่ขั้นต้นนะครับนะเราก็เรียกบุคคลนั้นว่าบรรลุธรรมนะการบรรลุธรรมเนี่ยก็จะทำให้การเห็นโลกนะมันเห็นได้ตามความเป็นจริงมากขึ้นนั่นเองนะซึ่งปุถุชนทำไม่ได้นะครับต่อให้ปุถุชนนั้นอายุนะครับนะจะมากถึง แปดสิบ เก้าสิบ หรือ หนึ่งร้อย ปีนะครับก็ไม่เรียกว่าเข้าใจโลกนะตามที่มันเป็นจริงเหตุผลเช่นนี้เป็นเพราะว่ามันมีม่านหมอกนะครับของอคติ มันมีม่านหมอกนะครับของความโลภโกรธหลงนะครับที่เรายังไม่สามารถเข้าใจยังไม่สามารถมั่นคงมั่นใจได้นะครับว่าตนเองเนี่ยจะหนักแน่นมั่นคงนะครับ มีความเชื่ออย่างถูกต้องมีความเห็นอย่างถูกต้องนะครับตรงตามที่มันเป็นจริงในรูปธรรมนามธรรม เข้าใจถูกต้องในกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์สิ่งนี้แหละครับที่ผมบอกไงว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราอายุมากหรืออายุน้อยนะเราอยู่โลกใบนี้นานกว่าคนอื่นหรือเปล่า มันขึ้นอยู่กับว่าเราเจริญสติปัญญา เราดำเนินวิถีชีวิตของเราบนเส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการมาถูกต้องหรือไม่นะจนกระทั่งจิตนะครับของเราสามารถพัฒนาสูงขึ้นเรื่อยๆนะจนวันหนึ่งนะครับก็เรียกว่าตื่นรู้ขึ้นมา ตื่นรู้ขึ้นมานะครับความจริงในโลกนะโลกที่ประกอบด้วยรูปธรรมนามธรรม นะนั่นแหละครับเขาถึงเรียกว่าเรารู้แจ้งโลกอย่างศาสดาในพุทธศาสนานะครับนะพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านเป็นผู้รู้แจ้งโลกเพราะว่าท่านรู้แจ้งแทงตลอดในเหตุและผลของการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของรูปธรรมนามธรรม นะการรู้ถึงกรรมของสัตว์ทั้งหลายที่ทำมามันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับนะแล้วก็สามารถคาดการณ์นะได้ถึง เหตุผล นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะกับบุคคลกับสถานการณ์ในอนาคตนะสิ่งเหล่านี้นะครับนะก็คือปัญญาในพุทธศาสนานะครับสิ่งนี้แหละครับนะที่ผมบอกว่า เราจะต้องทำให้มันถูกต้องนะไม่เช่นนั้นนะครับถ้าเรามีความหลง หลงตัวตนเราอยู่นะหลงว่าเราประสบการณ์มากกว่านะเราอาวุโสกว่านะเรา เเกิดมาในโลกนี้นานกว่านะแต่บางทีเราเห็นเนี่ยบางคนอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ยังทำผิดอะไรก็ไม่ทราบนะ <laughs> ใช่ไม่ทำผิดกฎหมายนะยังผิดศีลห้าอยู่เลย นะครับยังมีการไปลักขโมยอยู่เลยนะครับบางทีก็ไปล่วงละเมิดนะครับนะผู้อื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นล่วงละเมิดทางกายนะวาจา นะครับเราจะมองเห็นนะครับคนอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ไม่น่าเชื่อนะผ่านโลกมาก่อนน่าจะเข้าใจโลกได้มากกว่าคนที่อายุน้อยๆนะแต่ก็ทำเห็นผิดออกข่าวสารบ้านเมืองทั่วไป อันนี้เป็นเครื่องรับรองได้ว่าคนเราอายุมากประสบการณ์มากไม่ได้แปลว่าประสบการณ์ที่เรามีมันจะถูกนะครับมันจะเป็นประสบการณ์โลกแบบผิดๆที่น่ากลัว นะครับมันอาจจะเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับนะเพราะฉะนั้น พูดอย่างง่ายๆก็คือนะคนเราเนี่ยไม่ว่าอายุมากหรือน้อยนะครับ ถ้ามีความเห็นถูกต้อง เข้าใจที่มาที่ไปนะครับของสิ่งต่างๆได้ถูกต้อง นะครับปราศจากอคตินะครับอคติเพราะรักอคติเพราะชังอคติเพราะกลัวอคติเพราะหลงถ้าเราสามารถมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้นะครับโดยที่ ปราศจากอคติ และผู้ใดนะที่มีความสามารถนะครับมีความฝึกฝนนะวิถีทางเดินสายกลางให้เป็น ประจำวัน นะให้จนเป็นนิสัยนะครับจนสามารถเห็นอริยสัจสี่ได้ ผู้นั้นแหละครับนะจะเรียกว่ามั่นคงมั่นใจ หนักแน่นนะครับในทางเดินนะในพุทธศาสนา นะครับและเป็นจะเป็นผู้ที่ไม่หลงทาง นะครับเป็นผู้ที่มารไม่สามารถจะล่อหลอกหลอกลวงได้ นั่นแหละครับสำคัญนะผมนึกบอกว่าอริยทรัพย์ จริงๆแล้วสำคัญกว่าโภคทรัพย์อีกนะโภคทรัพย์เนี่ยบางคนมีวันหนึ่งหาย แต่บางคนร่ำรวยวันหนึ่งล้มละลายเป็นเพราะอะไรครับเพราะขาดอริยทรัพย์ เป็นเพราะอะไรครับเป็นเพราะว่าไม่สามารถเข้าใจโลกได้ตามที่มันเป็นจริง บางทีประสบการณ์นะครับที่ผ่านมานะการอยู่ในระบบที่อุปถัมภ์การใช้สมัครพรรคพวกนะครับการ ใช้นะครับเรื่องของการไหว้วานนะการฝากฝังนะครับระบบ อุปถัมภ์นะพรรคพวกเพื่อนฝูงนะทำให้เราร่ำรวยขึ้นมานะครับแต่วันหนึ่งเมื่อเราทำสิ่งที่มันผิด เป็นบาปเวรภัยแก่ตัวเองผิดศีลผิดธรรมนะครับวันหนึ่งความร่ำรวยของเราก็สามารถ นะครับล้มหายสลายไปได้นะครับเพราะว่าเมื่อบาปกรรมมันตามทัน นะครับบางคนก็ไปถูกเรื่องของคดีนะครับคดีความนะถูกเรื่องต่างๆมากมาย นะหรือแม้แต่เจอความหายนะนะครับที่บาปเวรภัยตามมาทัน นะทำให้เคยมีร่ำรวยเคยประสบความสำเร็จนะเคยมีอะไรดีๆต้องรับผลในบั้นปลายชีวิตก็มีนะครับนะเพราะนั้นจึงเล่าสู่กันฟังว่าอย่าหลงนะครับว่าเราเข้าใจโลกเราเข้าใจว่าระบบอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยทำให้เราประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงร่ำรวยนะครับเพราะว่าสิ่งที่เรามีประสบการณ์มาอาจจะเป็นประสบการณ์ที่ผิดๆก็ได้ นะหลายท่านไม่ไม่ เขาเรียกว่าไม่เชื่อไม่มีศรัทธานะครับในเรื่องของกฎแห่งกรรมและกฎไตรลักษณ์ นะครับเพราะเชื่อไม่มีอยู่นะเพราะเชื่อในความฉลาดหลงในความฉลาดของตัวเอง หลงว่าตัวเองเข้าใจโลกหลงว่าใช้ระบบสมัครพรรคพวกนะครับการใช้สมัครพรรคพวกนะการทุจริตนะครับนะมีอะไรที่มันแอบแฝงแอบซ่อนการช่วยเหลือกันนะที่ไม่ตรงไปตรงมานะไม่เคารพในศีลธรรมนะนึกออกไหมแต่ว่าเข้าใจว่าเนี่ยคือวิถีโลกเนี่ยคือวิถีของความสำเร็จ บางบางบางท่านนะครับก็พยายามถ่ายทอดมาสู่คนรุ่นหลังนะซึ่งมันไม่ใช่วิถีที่ถูกต้อง วิถีถูกต้องนะของผู้ที่รู้แจ้งโลกจริงๆต้องดูแบบอย่างพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์ นะท่านสอนนะท่านถ่ายทอดนะครับพระพุทธเจ้าภายหลังตรัสรู้แล้วนะท่านก็ไปสอนนะทางเดินทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปด นะแก่บรรดาสาวกมากมายนะครับบรรดาสาวกที่ฝึกฝนปฏิบัติตามสำเร็จเป็นพระอริยสงฆ์มากมายในครั้งพุทธกาลนะครับมีทั้งชาวบ้านฆราวาสแล้วก็ทั้งที่เป็นนักบวชนะที่เป็นพระอริยสงฆ์มากมาย นะท่านก็ดำเนินชีวิตมาถ่ายทอดนะครับในเส้นทางที่ถูกต้องมาอะไรเป็นบาปอะไรเป็นบุญ ศรัทธามีที่พึ่งที่ถูกต้องไม่หลงทางนะครับนะเดินบนทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการบนทางที่ เป็นทางแห่งความเจริญนะปิดประตูอบายความเสื่อม นะเพราะฉะนั้นคนเราจะวัดกันจริงๆไม่ได้วัดว่าเราอายุมากกว่าหรือน้อยกว่ามันอยู่ที่ว่าเราเห็นถูกต้องเป็นสัมมาทิฏฐิ หรืออายุมากก็ยังเป็นมิจฉาทิฏฐิความเห็นผิดหลายคนก็ยังเชื่อมั่นในระบบของพรรคพวกเล่นพรรคเล่นพวกทุจริตคอร์รัปชันโกงกินนะเพราะคิดว่านะครับมันคือโลกมันเป็นแบบนี้วิถีโลกเป็นแบบนี้ นะไม่มีกฎแห่งกรรมไม่มีกฎไตรลักษณ์หรอกนะครับแต่ สิ่งนี้แหละครับคือความน่ากลัว นะก็คือความที่มีประสบการณ์โลกแบบผิดๆนะเนี่ยน่ากลัวความมีความเห็นผิดมิจฉาทิฏฐิแหละสิ่งนั้นคือสิ่งที่น่ากลัว นะเรื่องนี้ผมพูดซ้ำบ่อยๆแล้วผมจะบอกให้ฟังว่าแต่ละท่านนะครับอาจจะมีวิชาความรู้เก่งกล้าสามารถแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือท่านมีหางเสือ นะหางเสือ ของวิถีทางเดินชีวิตเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเปล่าเห็นถูกต้องหรือเปล่า นะครับผมผมพยายามทำคลิปมากมายนะครับอธิบายถึงปรากฏการณ์ต่างๆเพื่อเสริมสร้างสติปัญญาให้ผู้คนนะครับพูดถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับนะพูดถึงสิ่งต่างๆมากมายแต่บางท่านสามารถเห็นบางท่านไม่สามารถเห็นนะบางท่านมีวิสัยทัศน์แค่ระยะสั้นบางท่านมีวิสัยทัศน์ระยะกลางและยาวด้วย แต่ละท่านเห็นได้ไม่เท่ากันนะครับเห็นได้ไม่เหมือนกันนะอันนี้เป็นเรื่องของสติปัญญาแต่ว่าทุกท่านนะครับจะต้องมีความเพียรในการฝึกฝนตนเองขึ้นมานะครับและผมจะพูดหลายครั้งว่าถ้านะครับสติปัญญาเรายังไม่สามารถนะครับเข้าถึงความจริงนะครับได้เราต้องอาศัยศรัทธานำไปนะเราต้องใช้เส้นทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการเป็นทางเดินไป เราต้องเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์นะครับเป็นที่พึ่งเป็นหางเรือนะพาเราไปจนกว่าวันหนึ่งนะครับเราจะเห็นความจริงจนกว่าวันหนึ่งเราจะเห็นอริยสัจสี่เข้าใจโลกได้แท้จริงนะครับเราก็จะมีวิสัยทัศน์มีทางเดินที่รอดปลอดภัย นะครับพึ่งพาตนเองได้ในที่สุดนั่นเองนะครับจึงหวังว่าทุกท่านนะครับจะฟังพินิจพิจารณาอย่างเข้าใจ นะครับและไม่ประมาทนะครับในชีวิตนะครับนะจะต้องเอ่ ประพฤติปฏิบัติตนนะครับให้เจริญสติปัญญาให้มากเข้าไว้เราจะปลอดภัยนะครับ ใครชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ ห้าจุดหนึ่ง นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์แชร์กดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ